ตี๋ธนพลเตรียมเซอร์ไพรส์ข่าวใหญ่หลังลือซุ่มคบแอฟทักษอร ชาวเน็ตแทบอดใจรอไม่ไหว จากกรณีที่ทางด้านเพจดังอย่างเจ๊มอย 108 ได้ออกมาปล่อยข่าวลือว่าคุณแม่คนสวยได้ซุ่มปลูกต้นรักกับนักแสดงหนุ่มรุ่นน้อง ซึ่งหลายๆคนก็โยงไปที่คุณแม่คนสวยอย่างแอฟทักษอร พักสุขเจริญที่ได้เลิกรากับอดีตสามีมานานหลายปีค่ะ แต่ทว่างานนี้หนุ่มที่โดนเพ่งเล็งในข่าวลือครั้งนี้ มีทั้งต่อธนภพ หมอเน๋งศรัณ ทิมพิธา และอีกหนึ่งหนุ่มที่มาวินสุดๆในตอนนี้ก็คือตี๋ธนพล ที่เคยประกาศชอบแอฟทักษอรกลางรายการมาแล้วค่ะ และเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านตี๋ธนพลเพิ่งได้ให้สัมภาษณ์ว่า ชื่นชอบและชื่นชมแอฟทักษอรมากๆ ชอบทุกอย่างที่เป็นผู้หญิงคนนี้ทั้งภายนอกและภายใน พร้อมกับบอกว่าก็มีพูดคุยกันบ้างนิดหน่อย แต่เมื่อถูกถามถึงสถานะเจ้าตัวกลับโบยให้ไปแอฟทักษอร พร้อมบอกยินดีหากเป็นหนุ่มในข่าวลือ ซึ่งงานนี้ก็ยิ่งทำเอาบรรดาขาเผือกต่อมกระตุกกันไปใหญ่ เพราะดูเหมือนว่าการตอบของตี๋ธนพลนั้นจะดูคลุมเครือ คิดได้สองแง่สองงามค่ะ ล่าสุดทางด้านตี๋ธนพลก็ทำเอาบรรดาขาเผือกแทบนอนไม่หลับเลยทีเดียว เมื่อเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์รูปภาพว่างเปล่าสีขาวรัวๆ9ภาพ ในอินสตาแกรมและรูปสุดท้ายเจ้าตัวได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า 9 พรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์ตอน 6 โมงเย็นครับ ต่อท้ายด้วยอีโมจิรูปส่งจุ๊บผีเสื้อและหัวใจ งานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์ลุ้นให้ข่าวลือเป็นจริงกันเพียบค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางทีมงานนะคะ